พอเปลี่ยนรัฐบาลแล้วแนวทางในการดำเนินนโยบายด้านการต่างประเทศควรจะเป็นทิศทางแบบใดนะคะช่วงนี้พูดคุยเพิ่มเติมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์มาโนช อารีจากภาควิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณจิรชตา คุณพรวดี และท่านผู้ชมครับ
ค่ะอาจารย์ต้นเดือนหน้ากำลังจะมีงานใหญ่ค่ะประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนแต่ดูเหมือนว่าคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีบอกว่าไทยคงจะไปไม่ได้ค่ะทีนี้คำถามที่สำคัญก็คืออาจารย์มองว่า คือเราก็เพิ่งจะผ่านพ้นการมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการใช้การทูตเงียบในการเข้าไปเคลื่อนไหวเกี่ยวกับปัญหาในเมียนมามาพอดีค่ะแบบนี้เพิ่งจะเปลี่ยนรัฐบาลด้วยเพิ่งจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กับการปฏิบัติต่อปัญหาในเมียนมาอาจารย์คิดว่าแล้วไทยควรจะต้องแสดงบทบาทหรือความชัดเจนของไทยอย่างไรหลังจากที่เราก็เพิ่งจะน่าจะก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านรัฐมนตรีด้วยนะคะอาจารย์
ครับผมคือวันนี้เนี่ยนะครับผมมองว่า เอ่อเราต้องจับตาสถานการณ์นะครับหลายอย่างนะฮะสถานการณ์ภายนอกนะครับคือการแข่งขันกันของมหาอำนาจนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็เห็นแล้วนะครับว่า ความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจเนี่ย มันมันเหมือนกับเป็นสงครามเย็นนะฮะครั้งใหม่แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของ การแข่งขันกันนะทางด้านเศรษฐกิจนะครับทางด้านเทคโนโลยี เทคโนโลยีอะไรมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของการเมือง อุดมการณ์ทางการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมคิดว่าประเด็นหนึ่งนะฮะที่มันจะเป็นผลพวงมาจากการแข่งขันกันของมหาอำนาจในลักษณะนี้เนี่ย ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะที่เราจะต้องสร้างเศรษฐกิจของเรานะฮะให้มีภูมิต้านทานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินสำรองระหว่างประเทศนะครับ หนี้สาธารณะนะครับหรือว่าต้นทุนค่าครองชีพเนี่ยอันนี้คือคือผมคิดว่าจะเป็นจะเป็น
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่ต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับทีนี้
ค่ะ
มาถึงการเปลี่ยนแปลงภายในนะฮะก็คือการ ขึ้นมานะครับของรัฐบาลเพื่อไทยภายใต้การนำของคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับผมคิดว่า ในในในด้านของเศรษฐกิจเนี่ยเราก็ทราบกันดีนะว่าคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะครับอย่างมากนะฮะท่านหนึ่งนะครับของของประเทศไทยนะครับแล้วก็ได้มีการ วางตัวนะฮะว่าที่รัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
ก็คือคุณปานปรีใช่ไหมครับซึ่งถ้าไปดูประวัติแล้วเนี่ยนะก็ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
อุ่นใจระดับหนึ่งนะครับว่าท่านเนี่ยทั้งไม่ได้หน้าใหม่ทางการเมือง
อืม
นะครับมีประสบการณ์ความเชี่ยวชาญ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือมาหลายรัฐบาลแล้วในด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ในด้านของ การเมืองระหว่างประเทศนะครับอีกอย่างหนึ่งพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ใช่ พรรคใหม่นะก็มีประสบการณ์มาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ตอนนี้เนี่ย นะครับบทบาทของไทยหลังจากนี้ภายใต้ การนำของคุณเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เงียบนะฮะเป็นการทูตเงียบเหมือนที่ผ่านมา
ค่ะ
อาจจะมีการส่งเสียงมากขึ้นแสดงจุดยืนที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ
ในในในประเด็นเศรษฐกิจนะฮะโลกนะครับเศรษฐกิจระหว่างประเทศมาจนถึงเรื่องของ ภายในภูมิภาคอาเซียนแล้วก็พม่าพูดง่ายๆว่า วันนี้เนี่ยนะครับเราจำเป็นที่จะต้องแสดงบทบาทมากขึ้นในทุกระดับครับทั้งในเวทีโลกเวทีภูมิภาคและความชัดเจนกับเพื่อนบ้านนะครับเบื้องต้นนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะ ดังนั้นการที่ทางเพื่อไทยเนี่ยวางตัวรัฐมนตรีคนที่มีความเชี่ยวชาญ เคยเป็นคนที่ไปเจรจาธุรกิจเป็นผู้แทนการค้ามาก่อนเนี่ย น่าจะไปได้ถูกทางแล้วหรือไม่ ถ้าเกิดว่าวิเคราะห์ตามที่อาจารย์มองว่าเป็นการสร้างภายในให้เข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจก่อน แล้วค่อยออกไปภายนอก ซึ่งการวางตัวคนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของของการเจรจาการค้าให้เป็นรัฐมนตรีการต่างประเทศ มองได้ว่าน่าจะเป็นไปเพื่อแนวทางในการส่งเสริมการค้าการลงทุนของไทยด้วย อันนี้น่าจะเป็นการวางที่ เหมาะที่ถูกกับภูมิรัฐศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้ด้วยไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับคือคือผมคิดว่าวันนี้เนี่ย ทั้งภูมิภาคอาเซียนเพื่อนบ้านเราแล้วก็ ผู้นำระดับโลกหลายประเทศเนี่ยจับจ้องมาที่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าผู้นำอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาใช่ไหมฮะโจไบเดนก็แสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาอย่างรวดเร็วนะผู้นำจีนนะฮะทูตจีนก็แสดงความยินดีหรือแม้แต่เพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นายกรัฐมนตรีของมาเลเซียก็โทรมาแสดงความยินดีด้วยนะครับอันนี้เป็นที่ชัดเจนว่าเขากำลังจับจ้องมาที่เรา
ค่ะ
อืม
อย่างอย่างมาก
ค่ะ
นะทีนี้สิ่งที่สำคัญผมคิดว่าอย่างแรกเลยเนี่ยนะฮะ เพื่อไทยจะต้องจะต้อง ให้ความสำคัญกับสิ่งที่จะต้องสานต่อจากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะครับในหลายๆเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เขา
ค่ะ
เป็นผลงานนะก็ต้องยอมรับว่าเป็นผลงานอย่างเช่นเรื่องความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
ค่ะ
นะอันเนี้ยถ้าผลักดันต่อนะมันก็จะเกิดประโยชน์กับประเทศไทยอย่างมากนะให้ประชาคมโลกเห็นว่า
ค่ะ
ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลแต่หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยนะครับประเทศไทยจะ สานต่อนะฮะอย่างยั่งยืนในเรื่องของนโยบายต่างประเทศนะครับประการที่สองแล้วเนี่ยนะครับประการที่สองคือ
ค่ะ
ผมหวังว่า รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยนะจะ กลับมาตั้งหลักนะฮะในจุดยืนทางการเมืองระหว่างประเทศให้มีความชัดเจนนะว่าเราจะไปทางไหน
อืม
อาจจะเรียกว่าอยากจะเสนอว่าให้คุณเศรษฐาก่อนที่จะแถลงนโยบาย ในอีกไม่กี่วันนี้ต่อสภาเนี่ยนะฮะ ในด้านการต่างประเทศให้มันเกิดออกมาเป็นเศรษฐา doctrine เลยนะหลักการ
อืม
เศรษฐาว่าว่าจะให้ประเทศไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับ เรื่องไหนอย่างเช่นยกตัวอย่างนะถ้าเราจะมุ่งไปที่เรื่องของเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับเราก็ออกมาชัดๆเลยว่า neighborhood first policy นะฮะเพื่อนบ้านต้องมาก่อน
อืม
อืม
แล้วก็เราก็มุ่งไปทางนั้นนะฮะองคาพยพของหน่วยงานและภาครัฐก็จะมุ่งไปทางนี้ อาเซียนเราจะแสดงบทบาทที่มัน active อย่างไรเอาให้มันชัดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอ่ออันนี้คือสิ่งที่ผมคิดผมผมคิดว่าประชาชนชาวไทยเนี่ยคาดหวังที่จะเห็นบทบาทตรงนี้
ค่ะค่ะ
นะครับเรื่องแน่นอนว่าเรื่องในพม่าเนี่ยมันสำคัญนะฮะแต่ว่ามันก็ละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นการขยับอะไรเนี่ยนะมันต้องสร้างสรรค์และไม่ทำให้เกิด การขุ่นข้องหมองใจระหว่างสองประเทศด้วยในขณะเดียวกันก็เสริมสันติภาพในพม่าด้วยนะครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะทีนี้อาจารย์คะเรื่องของเศรษฐกิจการเจรจาการค้าต่างๆเนี่ยมันมักจะผูกโยงกับเรื่องของงานด้านความมั่นคงไปด้วยค่ะไม่ว่าเราอาจจะมองว่าการเอาคุณปานปรีเข้ามาเนี่ยอาจจะตอบโจทย์กับภาคธุรกิจที่เขามีโครงสร้างในทางเศรษฐกิจที่รอการเจรจาระหว่างประเทศอยู่การหาตลาดใหม่ๆที่เขาเรียกร้องกันมานานแต่ว่ามันดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็นมรรคเป็นผลเท่าไหร่อาจจะมีตลาดของซาอุดีที่เข้ามาเป็นตลาดใหม่ๆเรื่องของกรอบการค้าต่างๆ เอฟ ที เอ ซี พี ที พี พี หรือแม้แต่ บริกส์ ที่ตอนนี้เนี่ยก็มีเสียงเรียกร้องว่าไทยควรจะเข้าหรือควรจะ rebalance ตัวเองจัดสมดุลในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยอาจารย์มองว่าตอนนี้มันมีโจทย์อะไรที่เราต้องคิดให้ดีมันมีความละเอียดอ่อนโดยเฉพาะกับการจัดสมดุลความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ
ครับขอบคุณมากครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะฮะคือที่ผ่านมาเนี่ยนะผมคิดว่าเราไปโฟกัส ที่ตัวแสดงที่เป็นมหาอำนาจเนี่ยนะฮะมากจนเกินไปนะครับ โดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างอเมริกาจีนรัสเซียเนี่ยจนเราลืมเห็นถึงความสำคัญของตัวแสดงระดับรองลงมานะครับที่ยิ่งเพิ่มเพิ่มความสำคัญมากขึ้นในฐานะ กลุ่มที่จะ ชี้เป็นชี้ตายหรือว่าเป็น game changer เนี่ยพวกนี้จะมีอำนาจต่อรองสูงเพราะฉะนั้นผมกำลังพูดถึงพระรองนะฮะนั่นก็คือกลุ่มประเทศอย่างอินเดีย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็กลุ่มประเทศอย่างกลุ่มประเทศในอาหรับในตะวันออกกลาง
ค่ะ
นะครับที่ที่หลายคนเนี่ยมองข้ามนะอินเดียเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มีศักยภาพการเติบโตที่ต่อเนื่องมากๆนะครับ แล้วก็มีอนาคตที่ดีด้วยนะฮะ ส่วน โลกมุสลิมเนี่ยในตะวันออกกลางเนี่ยนะครับวันนี้เราสามารถพูดได้เลยว่าเราเราสามารถเข้าได้กับทุกกลุ่มฝ่ายนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านอิหร่านซาอุดิอาระเบียตุรกีเราสามารถเปิดประตู การค้ากับโลกมุสลิมได้ทุกบานเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ผมต้องการความชัดเจนนะฮะในนโยบายของรัฐบาลว่า
ค่ะ
เราจะมุ่งไปที่ใครกลุ่มไหนนะเอาให้มันชัดเจนนะครับในระดับของ
ค่ะ
กลุ่มประเทศพวกนี้เนี่ยนะครับอีกส่วนหนึ่งคือกลุ่มบริกใช่ไหมบริกคือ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  กลุ่มที่มีบทบาทสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
นะที่ผ่านมาเนี่ยนะในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเอ๊ะมันไม่มีมันไม่มีข่าวนะครับข่าวเกี่ยวกับกลุ่มบริกมากนักนะแต่นั่นไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้ทำอะไรหรือเขา
ค่ะ
ไม่มี ผลงานอะไรนะเพียงแต่ว่ากลุ่มบริกเนี่ยอย่างที่เราทราบกันว่ามันเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่จะขึ้นมาคานอำนาจกับโลกตะวันตก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ว เรามักจะไม่ค่อยได้ยินข่าวนะของกลุ่มบริกนะฮะที่ออกมาจากสื่อของโลกตะวันตกเท่าไหร่แต่ว่ามันมีความเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆ
ตะวันตกค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะฮะกลุ่มบริก มีความเคลื่อนไหวหลายอย่างมีสมาชิก
ค่ะ
ใหม่นะฮะเพิ่มมากขึ้นจาก กลุ่มประเทศอย่างซาอุอิหร่านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันยิ่งเสริมให้กลุ่มนี้เนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้นดังนั้นผมคิดว่าเราก็ต้องให้ความสำคัญกับ
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงนะเชิงโครงสร้าง
อืม
ของโลกที่มันกำลังกำลัง อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญให้มากแต่ว่าที่สำคัญคือความชัดเจนฮะจากรัฐบาลครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งอะไรเนี่ยเรามักจะได้ยิน
ค่ะ
นะครับการพูดถึงนโยบายต่างประเทศในลักษณะที่เป็นคำใหญ่ๆมากจนเกินไป
ค่ะ
ค่ะ
จนหาความชัดเจนไม่เจอนะครับวันนี้อยากให้ให้รัฐบาลใหม่เนี่ยนะมาพร้อมกับความชัดเจนด้านนโยบายต่างประเทศครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะอาจารย์แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่อง บริกส์ นะคะเอ่อตอนนี้เนี่ยเหมือนกำลังที่จะขยายคือคือต้องการที่จะหา เพื่อนเพื่อนเข้ามาร่วมใน บริกส์ มากยิ่งขึ้นด้วยถ้าถ้ามองแล้วแนวโน้มเนี่ยจุดยืนที่ชัดเจนอีกอย่างที่พรรคเพื่อไทยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยหรือว่ากระทรวงการต่างประเทศที่นำโดยคุณปราณปรีจะทำได้เนี่ยการเข้าไปร่วมกับ บริกส์ เนี่ยอาจารย์มองว่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ครับคือในในใน โลกหลายขั้วนะฮะในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นการจัดตั้งกลุ่มองค์การระหว่างประเทศกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ ประเทศที่เขา เห็นถึงความสำคัญนะตรงนี้เนี่ยเขาจะพยายามเข้าไปอยู่ในทุกกลุ่ม นะฮะเพื่อผลประโยชน์ของเขาและเพื่อความมั่นคงและเพื่อทำให้ ประเทศต่างๆขั้วอำนาจต่างๆเห็นว่า เขา เป็นพันธมิตรกับ
ค่ะ
ทุกฝ่ายนะครับทีนี้อนาคตของกลุ่มบริกเนี่ย นะค่อนข้างที่จะ ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะนะให้ความสำคัญกับเรื่องของการรวมกลุ่มนะการการทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
แล้วก็การสร้างนะครับ เขาเรียกว่าอะไรฮะสถาบันทางการเงินทางเลือกสกุลเงินทางเลือกที่มันจะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เกิดขึ้นมาในระบบระหว่างประเทศนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้ามันเกิดขึ้นมามันอาจจะใช้ระยะเวลาอีกประมาณห้าปีถึงสิบปีเนี่ย
อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่ามัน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 จะมีอิทธิพลมากในอนาคตเพราะฉะนั้นการที่ไทยเราเนี่ยนะฮะจะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวก้อยแล้วเข้าไปอยู่ร่วมในกลุ่มบริกเนี่ยก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ที่เราสามารถ balance ความสัมพันธ์
ค่ะ
นะครับในในระบบระหว่างประเทศได้ได้ดีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะมันจะให้ประโยชน์เราหลายทางเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่เข้าไปหลังสุดเนี่ยไปพร้อมเราอย่าลืมนะว่าที่ผ่านมากลุ่มบริกเนี่ยประกอบไปด้วยประเทศใหญ่ๆมากมายแต่ไม่มีประเทศ
ค่ะ ค่ะ
มุสลิมแต่ไม่มีประเทศที่ ร่ำรวยจากตะวันออกกลางเข้าไป
อืม
ค่ะ
พอกลุ่มประเทศพวกนี้เข้าไปเนี่ยเรื่องของพลังงานมันก็จะ คล่องขึ้นนะครับในในแง่ของการซื้อขายการกำหนดนะครับ ราคาพลังงานนะหรือแม้แต่สกุลเงินที่จะใช้ ซื้อขายพลังงานเนี่ยนะครับต่อไปมันอาจจะไม่ได้ผูกขาดผูกติดกับดอลลาร์เท่านั้นมันอาจจะเป็นสกุลเงินท้องถิ่นหรือว่าสกุลเงินบริกที่กำลังเกิดขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราต้องไม่ตกตกขบวนตก
ค่ะ
รถไฟนะฮะสายไหนทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์
เป็นความท้าทายทางการต่างประเทศที่เพิ่มมากขึ้นในภูมิรัฐศาสตร์ปัจจุบันนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ